นี่ก็สร้างพระนอนนะพระนอนอยู่ด้านหลังเนี่ยที่วัดบางจากคุณผู้ชมอันนี้ก็สร้างฐานให้มันต่อตรงโน้นเวลาเราขึ้นไปไหว้พระนอนเนี่ยจะได้สะดวกนะเพราะพื้นมันต่ำมันขรุขระเวลาน้ำท่วมหรือฝนตกอ่ะมันเลอะเทอะเฉอะแฉะก็เลยยกพื้นขึ้นมาทำบันได3ขั้นเพื่อเราได้ขึ้นไปไหว้พระนอนไปโมทนาบุญอย่างสบายใจ นะครับอยู่ที่วัดบางจากปากเกร็ดนนทบุรีมาได้ทุกวันนะถ้ากำลังทำใครจะประสงค์จะออกหินปูนทรายต่างๆเนี่ยโมทนาบุญได้นะขอเรียนเชิญแล้วกันนะครับก็คือใครว่างก็มา ทำได้เปิดทุกวันวัดไม่มีวันปิดนะครับวัดไม่มีวันปิดวัดมหาชนจะไม่ปิด นะครับ มหาชนของคนไทยที่เขาร่วมสร้างบุญ ถ้าเสียงมันดังกับเครื่องยนต์นิดนึงนะผู้ชมนะ เดี๋ยวไปดับเครื่อง โอ้ยดับไม่ได้ดิคันนี้เขาติดเครื่องเขาโม่ปูนอยู่ เขาโม่ปูนอยู่ไปดับเขาไม่ได้ นะนี่คือ วัดบางจากปากเกร็ดนนทบุรีท่านกำลังสร้างพระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนนท์ก็ว่าได้นะพระนอนเนี่ยมีหลายที่มีหลายจุดมีหลายแบบมีหลายอย่างนะแต่ที่เป็นพระนอน นะครับพระนอนตาหวานด้วยนะที่แบบเนี่ยสวยงาม หายากผมบอกให้ ถ้าหาง่ายก็คงไม่ได้มาทำกันขนาดนี้หรอกนะเพราะเขามีเยอะแล้วไง